มาดูเพลงนี้ครับเพลงนี้ค่อนข้างเก่ามากๆเลย อยู่ใน key F ครับ ส่งด้วย C7 จากนั้นท่อน intro จะเป็นเสียงเบสโซโล่นะ แต่บางครั้ง เราเล่นอยู่เราก็เอากีตาร์บางวงก็เห็นเอากีตาร์เล่นตัวโซโล่ครับโลพร้อมกับ unison กับเบสก็คือเล่นพร้อมกันกับเบสนั่นแหละ ตัว C สาย5ช่องที่3 5สาย4ช่องที่2ลงมาสาย4ช่องที่3 2ครั้ง ขึ้นมาสาย5ช่องที่3สาย4ช่องที่3 2ครั้ง ขึ้นมาสาย5ช่องที่3ครั้ง2ครั้ง แล้วก็มาช่องที่5ของสาย5 2ครั้ง ขึ้นมาสาย6ช่องที่5ลงมาสาย5ช่องที่5 2ครั้ง ขึ้นมาสาย6ช่องที่5ถอยหลังมา4 3แล้วก็มาสาย5ช่องที่5สาย4ช่องที่5 2ครั้ง ขึ้นมาสาย5ช่องที่5 4 3แล้วก็ไปเริ่มใหม่ก็ขึ้นมาสาย6ช่องที่3สาย5ช่องที่3 2ครั้ง สาย5ช่องที่5แล้วไปเริ่มใหม่4ช่องที่2 3เหมือนเดิมเลยครับ5 4 3 2ครั้ง ลงมาใส่5ช่อง5 4ช่องที่5ใส่5ช่องที่5 4 3ตรงนี้ก็จะเป็นสาย6ช่องที่3สาย5ช่องที่3 2ครั้ง ตัวเดิมครับ แล้วก็มาก็ F ส่งเข้าท่อนร้อง เฉพาะตอน intro นะครับ มาดูท่อนโซโล่กลางครับเริ่มต้นด้วยสาย2ช่องที่10 2อีกหนึ่งครั้ง กลับมาช่องที่13 11 10สาย3ช่องที่12 10อีกหนึ่งครั้งจากนั้นก็มาเบิ้ล2ครั้ง สาย2ช่องที่10สาย3ช่องที่10 12 10 9สาย4ช่องที่12ตัว2ครั้ง ลงมาสาย3ช่องที่10 12สาย2ช่องที่10ขึ้นมาสาย3ช่องที่10 12 10 9สาย4ช่องที่12 10 2ครั้ง แล้วไปเริ่มใหม่ สาย2ช่องที่10อีกหนึ่งครั้งแล้วก็มาเบิ้ล2ครั้ง13 11 10สาย3ช่องที่12 10 2ครั้ง ลงมาสาย2ช่องที่10สาย3ช่องที่12 10 9สาย4ช่องที่12ตรงนี้ก็จะมาเป็นพอชุดที่2ครับ สาย3ช่องที่10 12 2ช่องที่10สาย3ช่องที่12แล้วก็ซ้ำตัวเดิม10 12 10ถอยไปช่องที่8แล้วเราก็ดี ตัวนี้เป็น7เป็นตัว7เนี่ย มันเป็นมาส่ง B flat โอเคนะครับ